สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ คราวที่แล้วได้อธิบายวิธีการค้นหาตัวเลขที่มันหายไปนะครับ จากคอลัมน์ A ตรงนี้นะ แล้วนำมาแสดงที่คอลัมน์ B ตัวเลขที่หายไปเนี่ย เรานำมาจัดเรียงใหม่จากน้อยไปมากแล้วก็มากไปน้อยนะครับ ซึ่งได้อธิบายด้วยอีกวิธีการหนึ่งไปแล้วนะ คราวนี้เนี่ยจะใช้ฟังก์ชัน CONCAT ไปช่วยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้สูตรเนี่ยสั้นลงนะ ฟังก์ชัน CONCAT มีใช้ตั้งแต่ Excel สองพันสิบหก เป็นต้นมานะครับ คราวนี้มาดูว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้เราต้องการหาตัวเลขที่หายไปนะครับ เราใช้ Search ก่อนนะ ค้นหานะครับ ค้นหาตัวเลขก่อนนะ ตัวเลขอะไรนะครับ ค้นหาตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะครับใช้ row ไปช่วยนะครับ row หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะครับ row หนึ่งถึงสิบก็คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะครับ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะ ลบออกหนึ่งมันจะหมายถึงเลขศูนย์ถึงเลขเก้านั่นเองนะครับ คอมมาค้นหาที่ไหน ค้นหาที่ ตำแหน่ง เอ สอง นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ กด เอฟ สอง ขึ้นมาแก้นะครับ ครอบที่นี่กด เอฟ เก้า ดูนะ เราก็จะได้ตำแหน่งของตัวเลขที่ค้นเจอนะครับ ตรงนี้หมายถึงว่า เลขศูนย์เนี่ยหาไม่เจอนะครับ เลขหนึ่งเจอตำแหน่งที่ห้า เลขสองเจอตำแหน่งที่สอง เลขสามหาไม่เจอนะครับ เลขสี่หาไม่เจอ เลขห้าเจอตำแหน่งที่สาม เลขหกหาไม่เจอนะครับ เลขเจ็ดเจอตำแหน่งที่สี่ เลขแปดหาไม่เจอ เลขเก้าเจอตำแหน่งที่หนึ่ง ในลักษณะนี้นะ สิ่งที่เราสนใจก็คือเราสนใจค่า error นะครับ ค่าที่ค้นเจอแล้วเนี่ยเราไม่สนใจนะครับ เราจะมองข้ามมัน ทีนี้เราก็ต้องแปลงก่อนนะ ตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ฟังก์ชัน ISERROR ไปครอบนะครับ เพื่อจะสอบถามว่า มันมีค่า error หรือไม่นะครับ เอฟ สอง ขึ้นมาแก้ครอบที่นี่กด เอฟ เก้า ดูนะ ค่าค่า error เมื่อกี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นจริงนะ ส่วนค่าที่เป็นตัวเลขเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ จริงหรือ true ก็คือเลขหนึ่งนะครับ false หรือเท็จก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะ พอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็นำค่าที่เราต้องการค้นหาก็คือเลข ศูนย์ถึงเลขเก้านะครับ ก็คือใช้ row ไปช่วยนะครับ row หนึ่งถึงสิบ ก็คือเลขหนึ่งถึงสิบนั่นเองนะ เรานำไปลบออกหนึ่งนะครับ มันจะหมายถึงเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ เป็นตัวตั้งนะครับ ตรงหนึ่งถึงสิบตรงนี้ row หนึ่งถึงสิบตรงนี้เรากด เอฟ สี่ ใส่ดอลลาร์ล็อกไว้ด้วยนะครับ เป็นตัวตั้งนำไปหารกับค่า true false นะครับ ตรงนี้นะ เข้าไปดูนะครับ row หนึ่งถึงสิบตรงนี้กด เอฟ เก้า ดูมันคือเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะครับ ลบออกหนึ่งนะครับ กด เอฟ เก้า ดูมันจะหมายถึงเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะครับ ค่าตรงนี้นะครับที่เราได้เมื่อกี้นะครับ มันก็คือค่า true false นั่นเองนะ มันคือค่า true false true มีค่าเท่ากับหนึ่ง false มีค่าเท่ากับศูนย์ เลขใดๆหารด้วย true จะได้เลขนั้นนะครับ เลขใดๆหารด้วย false หรือศูนย์เนี่ยก็จะหาค่าไม่ได้ ดังนั้นผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็นำมันมาจัดเรียงนะครับ จากน้อยไปมากก่อนนะ ตรงนี้โดยการใช้ AGGREGATE ไปช่วยเนื่องจากว่าตรงนี้มันมีค่า error อยู่ในชุด array นั้นนะครับ เราใช้ AGGREGATE ไปช่วยนะครับ เรียงจากน้อยไปมาก น้อยก็คือ small นะ เบอร์ สิบห้า นะครับ คอมมานะครับ เราเลือก option เบอร์ หก เนื่องจากเบอร์ หก เนี่ย มันจะไม่สนใจค่า error นะครับ จากนั้นไปไล่ค่าด้านหลังนี้นะ เรียงลำดับค่าน้อยที่สุดลำดับที่หนึ่งนะครับ จนถึงลำดับที่เท่าไหร่ เราก็ใส่สิบไปเลยนะครับ มันจะได้สอดคล้องกันนะครับ ตรงนี้นะ กด enter กด เอฟ สอง ขึ้นมาแก้ครอบที่นี่กด เอฟ เก้า ดูนะครับ ตัวเลขที่หายไปก็จะนำมาเรียงกันแล้วนะครับ ก็คือเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ส่วนค่าที่มันเกินตรงนั้นมันจะกลายเป็นค่า error ไปนะครับ เราก็ต้องไปกำจัดค่า error ให้มันหายไปนะ ตรงนี้โดยการใช้ IFERROR นะครับ ไปครอบหน้า AGGREGATE นะครับ แล้วไปบังคับด้านหลังนะครับ ให้มันกลายเป็นค่าว่างไปนั่นเองนะครับ กด enter ดูนะ ครอบที่นี่นะครับ กด เอฟ เก้า ดูนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็จับมันมารวมกันนะครับ โดยการใช้ CONCAT นะครับ ซึ่งมีใช้ตั้งแต่ Excel สองพันสิบหก นะครับ วงเล็บปิดกด Ctrl กับ Shift ค้างไว้แล้วกด Enter นะครับ มันจะเป็น Array นะ จากนั้น Copy สูตรลงไปด้านล่างนะ ก็หลักการมันก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะ หากเราต้องการเรียงสลับโดยการเรียงจากมากไปน้อยนะครับ ผมย้ายมาไว้ที่นี่นะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ การเรียงจากมากไปน้อยนะครับ ตรง AGGREGATE ตรงนี้เราเปลี่ยนจากเบอร์ สิบห้า เป็น สิบสี่ นะครับ เนื่องจากเบอร์ สิบสี่ ตรงนี้ความหมายของเบอร์ สิบสี่ นะก็คือ large นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะ มันจะกลายเป็น large นะครับ ถ้าเราจะใช้ large เราก็ใช้ สิบสี่ แทนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนที่เหลือก็เหมือนกันหมดนะครับ กด Ctrl กับ Shift ค้างไว้นะครับ และกด Enter นะครับ จากนั้นก็ Copy สูตรลงไป หลักการนี้เหมือนกันเลยนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ